เดี๋ยวเจ้ามดนะครับ
ไหนบอลอยู่หลังไอ้เหี้ย
ให้เดี๋ยวใจโดยพันธมิตร
อินซีมึงบอกอินซีดิ
อินซีแดง เจ้ามดครับกระแทกหลังครับ หนักนะครับมดหนักครับ
มันเพื่ออะไรวะมันบีบเหรอวะ เฮ้ย
โอ้
ขาดเลย บีบไงวะ
ก็จะมือบีบนิ้วบีบเข้าไปดิจิกทำไมอ่ะ
มันจะแป๊กเพื่ออะไรอ่ะ แตกกันเนี่ยมันจะเย็นขึ้นเหรอ
ไม่ค่อยชอบ
ของโค้งครับของโค้ง
อ๋อบีบเพื่อให้มันเป็นมิ้น บีบยากเลยเนี่ย ไอ้เต้ยมายังพี่กบเต้ยมายัง เต้ย มาใครไว้เต้ย กูซิมเต้ย ไอ้เต้ยแม่รองเท้าเขาไม่ใส่บอกให้เอารองเท้ามาให้ใส่ก่อน
ระวังนะ
ลองใส่ก่อนเผื่ออยากได้อัมโบ
จับน้องกูเปล่าเฮ้ย
โอ้โหเจ้ามดฟาวะจังหวะแรกไล่เตะแล้วเนี่ยโดนเหลืองเนี่ยฮะเอาไม่อยู่ฮะ
เอาแล้วพี่มาวะ ไม่มา
แล้ว
เตะช้างหิน ไม่เหี่ยใจเหี่ยใจ
ทำไม
ไอ้ของโค้ชเบน
ฮะ
ที่ของโค้ชเบนยังไม่ได้อ่าน ทีมเล่น9 คน
ลุย
ผมเลย
เพื่อนนี่
อะไรวะ ไม่มี
มีกูรู้มึงไม่มีไม่ได้หรอก
ยิงอยู่เลย
มึงต้องมีมาอยู่แล้วมึงอ่ะนี่ไง
เหี้ยเลย
ไอ้นี่ไม่ใช่หรือ
อ๋อมีตัว
นี่เห็นป่ะกูบอกแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะ
ยิง
เห็นป่ะ
ไอ้เหี้ย
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ลืมไปมี
เห็นป่ะจับเจอก็เห็นกูแล้วเพื่อน
มีตังค์ไอ้เหี้ยตังค์ซื้อ
ดูบวมเลย ดูอะไร
ทุ่มมาบีคืนบีระวังกันด้วยฮะไม่เตะนะฮะ ตามสวยฮะบีแปะเข้าในมาลอย ไหลขวา
เบนนะ
เปิดคืนยิงไม่เข้าครับช้าแล้ว
สุดอะไปแล้วไปบีบมาแล้วด้วย เสียงดังแป๊ะ รู้ยังบุหรี่ไฟฟ้ามาเลย
ไปดิ พี่เที่ยวไป
แหวกเข้ามา
ช่วงมาดิ ทำไงอ่ะ เจอย่องมายิงพี่จะไปคิดเยอะ
ยกมา มองไว้
พี่ไม่แพ้หรอกพี่ไม่ต้องกลัว
จะมีแข่งกับวันนี้
เดี๋ยวคิดอะไรไม่ออกเดี๋ยวผมยิงเข้าประตูตัวเองเลย
เปิดขวา
เจออะไร
เรียบร้อยเลยครับ
ฮะ
ไอ้ FWD เจอกับ
4-0
วันไหน
ทองชัยเกษตร
วันไหน พรุ่งนี้ไม่เหรอ พรุ่งนี้ไม่เหรอ ไม่ต้องกลัวหรอกถ้าบอลตูตีเดี๋ยวผมยิงเข้าประตูตัวเองเลย
ให้พี่บอลบอลชนคานเรานี่ได้ลุ้นหาจากเข้ารอบชิงเลยเหรอรอบ8ทีมสุดท้ายเหรอ โอ้โห
เขาบอกจานจ็อกแม่นเหรอวะ
ชนคานนี่แม่ง
จานจ็อกแม่นเหรอวะ
ไอ้แม่งโอ้โหตัวมือวางอันดับ1กับ2แม่ง ยิงไม่โดนเลยเหี้ย
ซ้อมดีฮะ
มีกูป่ะมีกูป่ะ
กูเลยเพชรเลย
คุยกับเพชรทำไมวะ
ก็กูส่งมันสามที่ชนกันในเฮียตัวมันไปไม่หมดหรอก
มึงไปไหนอะ ฮะ
ฮะ
มึงไปที่ไหนอะ
กูไปอู่ทองอ่ะตอนนี้ดี เพชรไปเดิมบางอ่ะตอนดี
และ ไม่มีกูไม่เป็นไรบอลกูได้รู้ไว้แค่นั้นแหละ
กูต่อไอ้เพชรไป
ไม่เอากูไม่ไป ไม่มีกูได้รู้ไว้บอลนี่นั่นแหละ
เตะหน้าให้สัตว์
ไม่เป็นไร เรารู้จักกันน้อยไปบอล เราคิดมากเดี๋ยวคิดอะไรมาผมยิงเข้าตัวเองให้
อ๋อหนุ่ยเล่นเจ้ามายิงเลย
ธรรมดา ธรรมดา
มันไม่ไปถามมันอ่ะ
คนตายไม่มีคนนะคนตายไม่มีคนนะ
มีอยู่ประมาณ5 คนตอนนี้
ถ้าเล่นไม่เครียดไม่ขอเล่นบ้าง
เล่นเลยพุ่มเล่นเลย จะบอกก่อนนะผมไม่ยอมนะครึ่งแรกอะถ้าตูตีผมยิงเข้าตูเองให้
ไม่ยอมมายิง ไม่ยอมมายิงเท่าไหร่มันไม่มีลุ้นเหรอ
อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่8มั้ง
เฮ้ยใช่เหรอ
ชนะ3เสมอ1อ่ะ
ตัวดีๆอะไรมีหน่วยมีดินมีอะไรพวกเนี้ย
โอ้ชนะ3เสมอ1อ่ะ ไอบอลพี่อุ้มถามไม่มีลุ้นเหรอไอ้เหี้ยตัวดีๆทั้งนั้นเลย <laughs> พี่ตัวดีๆใช่ไม่ค่อยมา นี่ไม่ค่อยมานี่ตัวนี้ รอดูพรุ่งนี้ด้วยมันพี่อุ้ม
คู่ไหนอ๋อพรุ่งนี้เจออะไรอ่ะอ๋อเจอไอ้นี่นี่
สมศักดิ์ไง
เออ
เดี๋ยวเพื่อนพี่หนุ่ยเหรอพี่มาด้วยนะ
มาเปล่าเนี่ยคู่กรณีมันหนุ่ยมาไหมเนี่ยพรุ่งนี้
ไม่แน่ใจแต่พี่มาด้วยนะพี่ไม่มาพี่หนุ่ยเกเรไม่ได้เรื่อง
4-0 นะ13 นาทีนะวันนี้มด มามดโอ้โหบอลพุ่งเลย ไม่ย้อยนะการกบไม่ย้อยเลย
บีบยัง เป็นไงบ้างไหนลองดูไหมบีบดิ
บอลจุกบุครับ ทีมคุณได้รางวัลนะเป็นเสื้อบอล1ตัว เกมเอาไปใส่แล้วครับ
แมนยูได้ไง
ผมถอนนี่ผมถอนเลย
ผมบอกแล้วครับว่าบอลเป็นคนจ่ายเงิน
ผมถอนครับ
บอกว่ามันบอกว่ามันคุยรู้เรื่องแล้วบอกให้คุยกับใครมันบอกว่ามันคุยกับบอลแล้วว่ามันเอาได้เลย
ผมถอนนี่ผมถอน
ไอเกมยังได้ลิเวอร์พูลกูไอเกมได้แมนยูกูได้ลิเวอร์พูลไอบอล
บอกว่ายุ่งมาดี
สวัสดีครับ
บอกว่าเฮ้ย ทีมบอลนะบอกผมคุยมันรู้เรื่องแล้ว
คุยไม่ได้
เมื่อวานเดี๋ยวเขาหยิบเลย
ไม่กูไม่ได้คุยกับมึงเลย
บอกคุยรู้เรื่องแล้วบอกเฮ้ยรางวัลก็เป็นของบอลเพราะบอลเป็นคนจ่ายเงินค่าสมัครคุยรู้เรื่องแล้วบอลบอกว่ายกให้เกม
จริงๆอะคนละ200ด้วยพี่ไม่จ่ายผมสักบาท
เป็นไงหนีได้ป่ะเอาเสื้อแมนยูแล้วหนีไปเลยกูให้ลิเวอร์พูลด้วยแม่งไปขโมยแมนยูมา
ผมไม่เห็นได้อะไรเลย
คุณได้ไปแล้วครับลิเวอร์พูลโคตรทีม เต้ยมาป่ะขายเต้ย
ไอ้นี่แค่อะไรเนี่ย
ขายเต้ย
นะ เต้ยครับอยู่ไหน
เฮ้ยคนโน้น
ได้หนับแข้งครับพี่หนับ
คนโน้น
เต้ยย้อยๆ
ได้หนับแข้ง
4-0 นะ12 นาที
เต้ยมาแล้วเหรอพี่
มาละ เต้ยไปเล่นซุปโนซุป
หยอดย้อยๆออกไป
โนซุปแม่งก็ไม่มีคน
แล้วแต่มาเถอะเราได้เลย
มันทีมนักเตะมันซ้ำมันเกินไปอ่ะ
แบบนี้ก็ช้างหินน่าจะกลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงอีกครั้งนะครับ
เบน บีบยังมาลองดูดิ ยังไม่บีบใช่ไหม
เออถ้าโนซุปได้ซ้ำยาวไปนี่เลย
เฮ้ยมา อะไรที่โอ้โหหลายรอบแล้วรออยู่
บีบปะ
ต้องบีบหรอกบีบแล้วเย็น
กินมิ้นท์เลยนะพี่
พี่แป๊ะ พี่แป๊ะ
พี่ก็หยิบไม้หน่อย เต้ยมายัง
มาแล้วนั่งอยู่ข้างบนนี่ไง
เต้ย เต้ย ไอ้เต้ยมายัง เต้ย มาหาหน่อยมีเรื่องลิเวอร์พูลคุยด้วยเร็ว จริงจริงจริงลิเวอร์พูลจริง กูได้เสื้อมาตัวหนึ่งกูไม่รู้จะทำอะไร
ยกให้
ได้หมดสำหรับเพื่อนเอาว่ามีลิเวอร์พูลตัวหนึ่ง
มาเบอร์6 ฮะ
ไอ้หนุ่ยกูว่างอยู่พี่ใส่ไม่ได้ตัวเล็ก
เปลี่ยนตัวครับเจ้าเอ็กซ์จะลงแทนนะเปลี่ยนสองคนเลยฮะ
เต้ยมาเร็วเต้ยมาหาพ่อที่ลูก
เอาใครออกฮะ
ซูมยังไงเนี่ย ปุ่มนี้เหรอ
ไม่ใช่ผมนี้
อ๋อ
อ้าวยิงเองเจ็บเองนะฮะ
นี่ตรงนี้เลื่อน ซูมอะไร พี่ซูม มันใกล้ไงเดี๋ยวดูจอใหญ่ไม่เห็น สวย
ซูมหน่อยดิมันก็อยู่ไกลดิมันก็ดูยากเลย
ไม่ไกล
เออถ้าประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ย
ไม่ไกลแต่เวลาขยายจอใหญ่พี่ลุงบอกมันใหญ่
เอาละฮะลูกนี้
ใหญ่เหรอ
ใหญ่
แปะ
จอใหญ่มันจะใหญ่
เปิดขวา
หนังมันไม่ได้ยาวขนาดนั้น มันก็ต้องเลื่อนไป
มันไหม
ออกซ้ายฮะ
สนุกไหมเล่นอย่างเงี้ย
เล่นอะไรอ่ะน่าเบื่ออะไร
แหวก ออกข้างไป
เต้ยมาหาพ่อสิลูก
บียก ซ้ายฮะวนหนี
นี่ทีมอะไรกับทีมอะไรเนี่ย
สิ่งสหายกับช้างหิน
มาที่เอ
ก็มีลุ้นทั้งคู่นี่
สิ่งสหาย
เปิด
สิ่งสหายที่9
หมดเฉาะ หมุนกลับถือ วางกันใหม่ฮะไอ้ตาถึงจะหาย ตั้งที่เอ ตั้งใหม่ที่สองตู เปิดยาวเป้าหมายที่บีแม่แรงเกินไปครับ
เต้ยถ้ามึงไม่มาหากูจะเอาเสื้อลิเวอร์พูลทำผ้าคีริ้วรู้ไหมกูพูดเลย กูมีอยู่จริงตัวหนึ่งไซส์ S กูพูดจริงไม่ใช่ปัญหาพี่ลูก confirm ไปเต้ยหน่อย สีดำด้วย
5-0นะ
เข้าแล้ว
โอ้น้ำสองมิทติ้งโดนนำนะฮะ แบบนี้นี่พารากอนถึงแชมป์เลยนะฮะ
นี่มันเลยกี่แมตช์กันเนี่ย
มีติ้งก็พยายามชนะเพื่อไปตัดกับพารากอนให้ได้นะ
ไม่แน่ใจ 4-5 แมตช์เหรอ เรายังเลขสองเริ่มมาเรายังไม่แพ้เลยด้วย ตามเราตามสมศักดิ์อยู่แต้มเดียวอยู่ที่สองได้เยอะ
ตอนนี้ที่อะไรนะ ที่สอง
ตาม
แล้วเรา
โอ้ตีเสมอนะ 1-1 นะจากฟรีคิกครับ
ชนะเราก็ตามสมศักดิ์2แต้ม
ทางด้านมีติ้ง
รุ่นแชมป์นี่
ไม่มีใครตัดสิ่งขาวได้
ดีลูกนี้ทุบ หลุด
มีเสื้อลิเวอร์พูลอยู่ตัวหนึ่ง
แล้วเปิดสกัดระวังกันด้วยยันมาลูกนี้ระวังนิดนึง
มีเสื้อลิเวอร์พูลอยู่ตัวหนึ่ง ลิเวอร์พูลสีดำอ่ะ เสื้อบอลน่ะ ฮะ อะไรวะ กูว่าจะทำผ้าคีริ้วอยู่
สองหน้าเก็บไว้ได้สวยแล้วยังไงเอา
กูใส่ได้อ่ะมึงน่าใส่ได้มั้ง
บี
กูใส่ได้อ่ะไม่แน่น
ไม่รู้จะให้ใครฮะ
ครึ่งหลังอ่ะกูใส่ได้อ่ะ
บีเตะออกซะเลย
มึงน่าใส่ได้มั้งไม่ได้มาถามให้ก่อนถามเมียก่อนเมียกูเอาป่ะ ในเอ็นกูใส่ได้อ่ะกูใส่แล้วมันประมาณเนี้ย พอดีอ่ะ ไม่ใช่แต่ว่ามันก็ตรงหัวมันแน่นเฉย ลุงให้กูเมื่อวานกู
โอ้มิตี้ขึ้นนำมา 2-1 ท้ายเกมครับแม่เอาดีฮะ
จะเผาชอบทิ้งแล้วพี่ลุงให้มาเมื่อวานเนี้ย
คู่ต่อไปฮะสนามที่1สร้างดีกับย่องมายิงสนามที่2โนซุปตากับ J2 Auto นะครับ
เกมมาไหมวะ
โนซุปตานี่น่าจะคว้าแชมป์ไปครองแล้วเป็นที่เรียบร้อยดิวิชั่น3นะฮะ ตอนนี้เราไปล้างคำถ้วยแล้วก็สลักชื่อโนซุปตาไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ
ไม่มี
โอ้ยว้าวครับตัวนี้
มันมีกี่ทีมนะลีกหนึ่งดิวิชั่นหนึ่งถึงที่8ก็บวยๆนี่หว่า
อย่าพูดงี้ดิไม่เอาดิ บอกเสมอ1ชนะ3
แล้วแพ้
ฮะ
แพ้เยอะไหม
อะไรนะ
บีดักไว้ฮะระวังนิดนึงฮะ ไม่ผ่านฮะ
ก็แพ้รวดอะชนะเสมอ1ชนะ3 4นะแล้วพี่
บีระวังด้วยฮะเข้าในสวย
เหลือเขาแพ้หมด
แล้วยิง
ถ้า10 คะแนนนี่คือมาเก็บท้ายมาเก็บหลังๆเอานะมาเก็บตอนหลังๆเอานะ คิดว่าตอนเปิดหัวมันน่าจะดีไม่ดี เฮ้ย ได้มึงเตะโนตุ๊บป่ะได้ ต้องไหนพี่แป๊บนึง
ลูกนี้คืน มาแล้ว บี มาที่บี ยกไปที่บี ยกคืน ตรงนี้ฮะ หยอด
เอาไว้ในเป๋าเลยเพื่อน
ออกขวา เอาละหนึ่งตัวฮะ3 นาที
นี่ไง ให้กล้องมันแวบไปแวบมาบ้างเลยเหมือนเต้ยอ่ะ
มาจ่ายค่าเสื้อ ค่าเสื้อ มัน ออกมานิดหน่อย
โอเคไม่กลับเนี่ย
กลับแล้ว
จริงจังจะทำเป็นเล่นยังไงนี่กลับแล้ว
ไม่กลับแล้ว
อยู่ไหม เกมอยู่ไหม เกมอยู่ทำไม
เนี่ยไหน
เรื่องบอลไทยตัวอะไรวะ ซื้อฝากกูตัวไหม
บอกพี่ลุงดิสั่งกับพี่ลุง ถ้ามึงสั่งกับเฮียหายากนะมึงไอ้เหี้ยใส่ชุดเนี้ย เอาเงินไปทำ
อยากได้เสื้อบอลไทยบ้างจังเลย
เกมหาย
ไม่มีแต่ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
ด่าไม่อยู่ข้างหนามเปลี่ยน
คืออะไรอ่ะ
ไม่ยอมเปลี่ยนเลยค่ะ เย็ดแม่มึงไม่ลงช่วยเพื่อนอ่ะยืนโอ้ยเหี้ย
โอ้โหแล้วเรียบร้อยนะฮะ6-1นะฮะ2 นาที
ว่าไงนะ อยากได้เสื้อบอลไทยไหม ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
เมื่อวานที่แบบกลางตัว
เกมไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยลงไง
ไม่ไปไงไม่ต้องแดกเลยวะ
เนี่ยมึงถ่ายวีดีโอไปดีไหม
บีออกมาวางกันใหม่ฮะ เข้ามาที่บีโดนแพ้บี
ถ่ายแค่นั้นเองทำไมต้องยุ่งวาย
แถวขวา แหวกไปสวยขึ้นโอ้โหแล้วหลุดเลยแล้วหลุดเลยมาเลือกจ่ายทางขวาไม่จ่ายซ้ายครับไปงัดคืนมาอยู่บียกสวยตั้งป้อม
ถามว่าเกมที่กลับไหมถ่ายวีดีโอไหม
แต่แตะไม่ผ่าน
ถ่ายดีนะ เกมขอร้องถ่ายขอร้องไหมถามจริง
ไม่เดี๋ยวก่อนเป็นคุยอะไร
กูถามว่าขอร้องไหมเล่า ขอร้องขอร้องต้องทำอย่างเอาคนเนี่ย
คือระวังกันด้วยฮะแฮนด์บอล สร้างดีวันนี้ถ้าชนะก็ยังได้ลุ้นอยู่นะครับ อย่างน้อยก็1 ใน 3นะฮะยังมีโอกาสนะฮะ ขึ้นมาช้างหินตั้งป้อมแล้วยิงทันทีเรียบร้อยครับ 7-1โหดจริงๆฮะวันนี้ มาแบบไม่ปานีปาไผ่ฮะ
ยังไงเราก็จะไม่เก็บแต้มใช่ป่ะ
บอลแจกแต้มเหรอ
ส่งมาไว้แจกแต้มเหรอ เหี้ยเลยแม่โดนเรื่อยๆเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยไปนะ
เฮ้ยมึงมาจิวเมื่อวานมึงไง
แต่มันเข้า
เข้าแล้วเหรอไปจัดเบียร์มาบ้าง
โอ้ยสัตว์ไม่ต้องเรียกพี่แล้วมั้งไอ้เหี้ย ได้เหรอ พูดเลย
ฮะ
จานจิ๋ว
เปิดขึ้นมาฮะ
นี่ที่หลังไปกูนี่มันจะได้ไงเนี่ย เว้นด่าเลยอย่างเงี้ยเสี่ยงหน่อยนะเสี่ยง แต่เสี่ยงอยู่ไหนมอนไอ้เหี้ยตำรวจแสงจันทร์อยู่ตำรวจเยอะเยอะแสงจันทร์เยอะเสี่ยงนะ
ตบแม่งเลยตำรวจตำรวจกูยังไม่รู้
ไอ้แต่วันนั้นไปมาโคตรแอคเลยแต่จีบผู้หญิงไปทั่วเลยนี่แหละ
ไอ้บอล เหรอ
ใครเรียกวะ
บอกไม่ส่งไงจ้องไปยิงมาแล้ว
ที่ไหนบอล
FA
ไม่เอา
นี่ไง
ประกบคู่มาแล้วเจอมะนาวกิ้ง แก้ประ